ตอนนี้รถไฟขบวนที่สามห้าห้านะครับวิ่งมาสุดเส้นทางแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ารถไฟชานเมืองที่สามห้าห้ากรุงเทพชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยเปลี่ยน ทางเข้าช่องสามเลยนะครับ มารางที่สามเลยฮะทางที่สามเลยของชุมทางหนองปลาดุกนะครับเพื่อจอดเก็บ ปลายทางนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าขบวนนี้ก็จะทำขบวนสามห้าหกนะครับ ออกจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยเวลา หกนาฬิกาสิบนาทีนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เช้านะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับขบวนที่สามห้าห้านะครับกรุงเทพชุมทางหนองปลาดุก ก็ หมดภารกิจนะครับส่งผู้โดยสารปลอดภัยทุกคนนะครับกลับบ้านนะครับ ต้องขอขอบคุณอขอรอนะครับขบวนสามห้าห้านะครับที่ส่งผู้โดยสารทุกท่าน โดยสวัสดิภาพนะครับ นี่นะครับเอาเป็นว่าสิ้นสุดขบวนสามห้าห้านะครับที่ ชุมทาง หนองปลาดุกนะครับ ผมจะลงขบวนสามห้าห้านะครับ รถจอดที่นี่นะครับเดี๋ยวก็จะมีพนักงานมาทำความสะอาดที่ขบวนนะครับ พร้อมที่จะ ทำขบวนวันพรุ่งนี้นะครับขบวนสามห้าหกออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกเวลาหกโมงสิบนาทีนะครับหกนาฬิกาสิบนาที นี่นะครับวันนี้ก็สิ้นสุดขบวน สามห้าห้านะครับ